ผู้จัดงานน้องต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดกี่นัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเพราะฉะนั้นผู้จัดการแข่งขัน ต้องจัดการแข่งขันทั้งหมดสิบนัดเห็นไหม ถ้าผู้จัดการแข่งขันสอบตกวิชาความน่าจะเป็น ก็คงจะจัดไม่ถูกนะเห็นไหมสำคัญไหมความน่าจะเป็น สำคัญนะจริงๆนะไม่พูดเล่นนะเนี่ยถ้าน้องไม่มีเซนส์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยน้องจัดการแข่งขันไม่ถูกนะ นี่ที่น้องจัดถูกเพราะน้องทำไมน้องเก่งไงถูกไหม น้องครับจงหาว่าทั้งหมดต้องจัด ทั้งหมดจัดสิบครั้งครับ ทั้งหมด จัดนะครับ สิบครั้ง แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามแค่ทั้งหมดจัดกี่ครั้งครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าและแต่ละทีมต้องแข่งขันกี่ครั้ง น้องสมมุติว่าน้องอยู่ทีม A อ่ะน้องแข่งกับทีม B ทีม C ทีม D และทีม E เพราะฉะนั้นแต่ละทีม ต้องแข่งขัน แต่ละทีม ต้องแข่ง ต้องแข่ง สี่ครั้ง โอเคนะครับ โอเค นี่คือคำตอบครับ น้องๆครับข้อเจ็ดข้อเฉลยต่อแล้วนะข้อแปดด้วยนะใครยังทำไม่เสร็จนะฮะลองไปทำดูก่อนนะครับ วันนี้พี่จะต้องขึ้นแบบหัดที่สามนะครับเรื่องความน่าจะเป็นก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่าเรามาดูนะครับเรื่องความน่าจะเป็นแบบฝึกหัดที่สามนะครับข้อหนึ่ง ในการโยนเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งอันหนึ่งครั้งนะครับจงหาความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัวนะครับ มาแล้วครับ หน้าที่สี่สี่ J U M จำ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดๆนะครับ ตัวย่อคือ P วงเล็บ E นี่คือสูตรนะครับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E นะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่โจทย์จะถามนั้นมีสูตรคือ จำนวนเหตุการณ์ ที่สนใจ หารด้วยจำนวน sample space น้องครับ ข้อหนึ่งโยนเหรียญหนึ่งอันหนึ่งครั้ง sample space คือไม่หัวก็ก้อย sample space ไม่หัวก็ก้อยนั้นเขาเรียกว่ามีจำนวน sample space สองแบบ เพราะฉะนั้น เอ็น เอส นะครับจึงเท่ากับสอง เอ็น เอส นะครับจึงเท่ากับสอง ต่อไปนะครับ E คือเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ที่ข้อนี้สนใจคือหัวนะครับ E ข้อนี้จึงเป็น H ซึ่งมีแบบเดียวนะครับ เอ็น อี เขาเรียกว่าจำนวนของเหตุการณ์ E ที่เราสนใจมีแค่แบบเดียว น้องๆครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ ความน่าเป็นของเหตุการณ์ E เนี่ย เกิดจากจำนวนเหตุการณ์ก็คือหนึ่งหารด้วยจำนวน sample space ก็คือสอง ความน่าเป็นของเหตุการณ์ E คือเศษหนึ่งส่วนสอง นี่คือข้อแรกนะครับ ต่อไปนะครับหน้าที่สี่สิบห้าอ่ะลองอ่านโจทย์แล้วลองคิดดูนะครับ ว่า sample space เป็นอะไรได้บ้าง หน้าที่สี่สิบห้านะครับ เป็นไงบ้างได้พักหนึ่งวัน <laughs> ดีขึ้นไหมหรือว่าเหนื่อยลง สดชื่นขึ้นไหมครับ อ่ารู้สึกว่าบางคนยังพักไม่พอนะครับพักวันเมื่อวานเสร็จวันนี้พักต่อ วันนี้พักต่อหลายคน นะครับ สงสัยเครื่องแห้งไหมหยุดหนึ่งวันแล้วมันแห้งเนอจริงๆได้เรียนทุกวันเนอต่อไปเดี๋ยวเสนออาจารย์ชเวงดีกว่า คอร์สม สามนี่เรียนทุกวัน นะครับไม่ทันรุ่นน้องเลยอ๋อไม่ต้องห่วงน้องครับเวลาน้องเรียนม.ปลายเนี่ยคอร์สปิดเทอมเนี่ยมันจะเรียนทุกวัน นะครับทุกที่เลยใช่ไหมส่วนใหญ่จะเรียนทุกวันวันอาทิตย์ก็เรียน แต่ว่าไม่เรียนทุกวันนี้เครื่องแฮงนะพี่ก็เหมือนกันถ้าพี่ไม่สอนทุกวันเนี่ย นะครับเครื่องพี่มันจะแฮงพี่ต้องหาคาบสอนให้ได้ นะวันหนึ่งได้สักสองสามชั่วโมงวอร์มเครื่อง ถ้าพี่จับไปเฉยๆหนึ่งเดือนเนี่ยสมมติว่าพี่ไม่สอนเลยอย่างไอ้สิบหกวัน ที่เขาหยุดสุดติวแต่พี่ก็ยังสอนในโรงเรียนไงเครื่องมันไม่แฮงแต่ถ้าหยุดตลอดเลยหนึ่งเดือนแล้วไม่สอนเลยเนี่ยโอ้โหน้อง วันแรกมาสอนนี่สอนไม่ได้เลยนะครับ นะไม่รู้จะสอนยังไง อ่าน้องครับข้อที่สองต่อในการโยนเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งอันสองครั้งนะครับจงหาความน่าเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัวหนึ่งเหรียญนะครับและก้อยหนึ่งเหรียญ Sample space มีอะไรบ้างนะ ช่วยตอบครับหัวหัวต่อไปครับ หัวก้อย ก้อยหัวและอะไรครับ ก้อยก้อย เพราะฉะนั้นจำนวน sample space นะครับก็จะมีทั้งสิ้น สี่แบบ น้องๆครับเหตุการณ์ที่เราสนใจ คือ ขึ้นหัวหนึ่งเหรียญก้อยหนึ่งเหรียญนะครับเหตุการณ์ก็จะมีหัวก้อยและก้อยหัว ทำความเข้าใจครับ ทำความเข้าใจครับ จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจนะครับหัวก้อยกับก้อยหัวนั้นก็จะมี ก็จะมีสองแบบถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์เนี่ยนะ หรือ พี อี เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสองในสี่ เศษสองส่วนสี่ตัดทอนเป็นเศษส่วนต่ำได้เศษหนึ่งส่วนสอง จบ ต่อไปข้อสามนะครับ ทันไหมครับ ลองคิดดูนะข้อสามว่าตอบอะไร ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นะครับเกิดจากจำนวนเหตุการณ์หารด้วยจำนวน sample space อ่าลองคิดดูนะครับ ใครเสร็จแล้วทำล่วงหน้านะครับแล้วก็ลองทำแนวข้อสอบนะครับเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงหลังจะติวแนวข้อสอบ นะ จะได้วันละกี่ข้อเดี๋ยวลองดูนะครับว่าภายในครึ่งชั่วโมงนี้จะได้วันละกี่ข้อ เรามาดูข้อที่สามนะครับตอนนี้พี่อยู่หน้าที่สี่ห้า มีลูกบอลขนาดเดียวกันสามลูกนะครับคือลูกบอลสีแดงสีขาวและสีดำอยู่ในกล่องทึบนะครับสุ่มหยิบลูกบอลออกมาจากกล่องหนึ่งลูกจงหาความน่าเป็นที่จะได้ลูกบอลสีแดงข้อนี้ง่ายมากเลยครับ เหมือนกับป ห้า ป หก มาครับ Sample Space ครับมีอะไรบ้าง Red White Black ทำความเข้าใจ ต่อไปครับเหตุการณ์ที่สนใจคือ Red ใช่ไหม จำนวน Sample Space มีสามแบบ Red ก็จะมีแบบเดียว เหตุการณ์ Event มีแบบเดียวคือ Red R ทันไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วนอะไรครับสาม ถูกไหม E มีตัวเดียว N E ก็จะเป็นหนึ่ง ต่อไปข้อที่สี่ครับ